อีก5 นาทีเนี่ยอุตส่าห์เลททำไงทำไง
คุณกดเข้าไปแล้วคุณก็กดเข้าไปที่ OBS อะ OBS คุณกดเข้าไปที่ OBS ก่อน เออแล้วก็ไอ stream Start Stream อะ Start Streaming ข้างบนแถบ กดเลยคุณ
หิว
เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดจอตัวเองแป๊บ โอเคเรียบร้อยแค่นี้ เออโอเค
เออไม่ ได้ไม่ได้ไม่ได้
What the heck
สตาร์ start stream ไม่ได้มันต้องทำอะไรบางอย่างก่อนเหรอ
เว้ยอ่ะงั้นคุณกดไอ ทำไมไม่ได้ เออ เออ ฮะ มันต้องมีตั้ง setting อะไรด้วยเหรอ คุณตั้งคุณปกติคุณอัดคลิปด้วยใช้ OBS อยู่แล้วใช่ไหมอ่ะ ถ้าคุณก็น่าตั้ง setting กัน
ใช่แบบนี้หรือเปล่า
ฮะ ถ้างั้นตามหลักแล้วคุณน่าจะตั้ง setting ไว้ตามปกตินี่กดเลย อ๋ออย่าง
เออทำไงต่อเนาะ
ตั้ง desktop ก็ได้นะ
สู้
ตั้งเป็น stream YouTube แล้ว เดี๋ยวผมดูบ้างเลย ไอโย ฮัล
โอ้
โหล
เลขคุกนะครับ
ตั้ง YouTube ก็เออผมว่าแค่นั้นก็พอแล้วแหละ แล้วก็กดโอเคคุณกด approve ไปเลยก็ได้ เดี๋ยวผมเปิดซี
เดี๋ยวไม่ใส่คิว
เออไม่คุณไม่จะเป็นหรอก
ขอใส่แบบเผื่อ มีกรณีอยาก ราคี
เฮ้อเฮ้อเฮ้อชีพาย บันไลของแท้ตอนนี้
โอ้ เปลี่ยน
ทำไมกด Start Stream ไม่ได้วะ คุณกดแล้วมันไม่ขึ้นอะไรเลยเหรอ
มามา
แป๊บนึงคุณมาลองกด Start Stream ผมดูใหม่อีกรอบดูได้ไหม
ได้ได้ได้
เออ
โอ้ my god
คลิก
อ๋อได้เฉย
ผมมาลองกดเข้าไปดูที่ไอกด โอเคคุณกดเข้าไปดูที่ไอ้ Google YouTube คุณหน่อย มันคือว่าเชื่อมต่อหรือยังรอดูอีกแป๊บนึงอ่ะนี่ไงได้แล้วคุณเนี่ยได้แล้ว เออมึนชิบหายเลยเว้ย
อีก 2 นาทีอะคุกแล้วได้เวลาคุกแล้วนะ
บันไล ได้เวลาคุกแล้ว
ได้เวลาคุกละได้เวลาคุณต้องไปตีหลังฟันแทงกับวัวละ กับแกะตีไปหมดอะ
โอ
โอ้ย
้ชู
FPO
ชู
เมื่อกี้อะไร
หืม
FPS เมื่อกี้ตกเหลือมันลดไป 15เฮ้ย
ชู
ไม่ปรับเสียงดีกว่า
Jesus Christ
เยอะเกินไป
เหลืออีก50กว่าวิ
นี่น่าจะ
เล่นอะไรดีวะ
ดีนะ
เออช่างมันเถอะนั่งเล่น Roblox เหมือนเดิมแล้วกันทำเหมือนทุกครั้งที่เคยทำ
ดูสิโลโลเช็ควันเช็ควัน หนึ่งสองหนึ่งสอง
ตัวแตกบึ้ม
3 1 2 1 2
น่าจะใช้ได้
เอ
ตึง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 
คุกคุกได้คุกคุกได้คุกแล้วคุกไปเลยคุก
แล้วก็
ไปคุกดินหน้าบ้านไป
คุกอยู่แป๊บนึงกำลังคุกเหมือนกัน
แล้วทำไมไม่เข้ามาค้าให้เนี่ยว่า
ฮะ ไอ้โย่ทำไมแกถึงไม่เอาฉันออกมาเนี่ย อ๋อมันเอาออกแล้วแค่อ๋อ เชี่ยแม่ง เจ๋งว่ะ ลืมประกอบของกัง เรียบร้อยแต่ทีนี้ก็
ก็ อะไรอะ
คราฟไง โป่ง
อื้อหือเต็มตีน
โอเคกูได้
โอ้ยก่อนเอาไป โอเค
โอ้พระเจ้า
อืม
ล้อกันเล่นมาเนี่ย
อืม
Powder Week ไม่ค่อยมีอยู่ ป่า
ได้เร็วๆนี้35นี่35แล้ว
ไม่จริงโอ้ยเลดเกตที่โอ้พระเจ้า คุณพระคุณเจ้าช่วยไปดีกว่า
เอ้ยเอ้ยเบสล็อก
มาลงเลดเกตไหม
เบสล็อกเหรอ
มันจะเปิดไอ้ตัวสีดังไปแป๊บนึง
เดี๋ยวหยุดแชร์หน้าจอแป๊บ FPS ตกหรือเปล่า
เบียดตกเลยเหรอ
สตาร์ท
FC ครับ
ไม่ข้อมูล ไม่ว่า
กันได้เลยเหรอ โอ้ไม่จริงนะ
การเชื่อมต่อยอดเยี่ยม
อันนี้ไอ้เหี้ยลิฟต์เกตแตก
เออ โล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 ได้ยินไหมได้ยินไหม
ฮัลโหลเท
ได้ยินนะครับ
ส
เออใน stream อ่ะ
ใน stream ตอนนี้ ทำไม stream ไม่กระเตื้องเหรอ
คุณม่อนกดถ่ายทอดสดหรือยัง
โลโลโล ถ่ายทอดสดแล้ว
คุณเพิ่งกดหรือว่าคุณกดนานแล้ว
เป็นนานแล้ว
ลองกด refresh ดูดีกว่า เชี่ยไม่กระเตื้อง
เฮีย คิดเหมือนกันเกี่ยวเหมือนกัน
ปกติมันควรจะ ปกติมันควรจะเริ่มแล้วไม่ใช่เหรอวะนี่มันก็เลทมาตั้ง2 นาที แล้วนี่นา มีอะไรแปลกก่อ ก็ไม่
จะพิมพ์บอกคนอื่นคนอื่นยังไงโปรดทำใจรอก่อนสักแป๊บปี
โอ้ย
ทำไมผมกด refresh แล้วมันถึงยังไม่ขึ้นสักทีปกติมันก็ควรจะขึ้นได้แล้วนี่นะ เอ๊ะ ไปเลยนะ เอ่อ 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 เอ่ม อืม คุณม่อนลองแชร์จอให้ผมดูอีกทีได้ไหม
ไล่
ผมขอเช็คความเรียบร้อยก่อน
ได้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 
ผมต้องขอดูความเรียบร้อยนิดหนึ่ง
ไม่ระเบิด
กูมันจะระเบิดแล้ว ไหน
นี่
ดูซิคุณลองกดเข้าไปดูใน YouTube ให้ผมดูหน่อย YouTube ชิบหาย ชิบหาย เลทมาจะ5 นาทีแล้ว เดี๋ยว
นี่คนดูเขาพิมพ์อยู่อย่าไปคงอย่าไปเครียด
คุณมอนกด อ่าฮะ stream แล้วกดโอเคกด
เดี๋ยวเดี๋ยว จุด stream ครับ
จุด เดี๋ยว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 
setting
นี่คนดูเขาพิมพ์อยู่อย่าไปเครียด
เฮ้ย เดี๋ยวฮะ เอ๊ะ ถ้ากินเสียงอะไรอ่ะ
ลอง ลองปัดอันนี้ดู
อืมเพราะว่าเนี่ยผมไม่ค่อยจะแน่ใจเหมือนกัน
ใช่เขาใช้โปรแกรมอะไรนะ
OBS สิปกติถ้า stream ไม่ใช้ OBS อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงกูไลฟ์มา10 นาทียังไม่มีใครมานั่งดูด้วยซ้ำ อ่าฮะ อ๋อ บ้านไหน คุณม่อน คุณม่อน
อืม
ขวาบนคุณกดหรือยังขวาบนของใน
ว้าว
YouTube คุณอะ
โอ้พระเจ้า
อย่าบอกนะว่าคุณลืมกดอะ นี่ไงไหนกด reset เฟซดูดิ อ่ะต้องรอประมาณ1-2 นาทีหรือไม่ก็แค่30 วิเดี๋ยวมันจะขึ้น
นี่เขารอได้
นี่ไงได้ละ <laughs> โอ้โห ขึ้นแล้ว
จะแชร์จอครับ
มันขึ้นแล้ว
คือแล้วหมดแล้วหมดแล้ว มาแล้วมาแล้ว
สุดยอดเลยว่ะ
ไม่ ไม่
โคตรสุดเจ๋งเลยพระเจ้า
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ชากิโคตรอึดเลยว่ะ
ผมคุยกับคนดูให้หมดละ
ไม่เอานะ
โอ้ยเนี่ยเนี่ยเอ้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 ย
อร่อยวะเนี่ย เอ้
เออ
ย แม่งหือจิบหายเลย ทำไมถึงไม่มีเลทที่ถ้าจะลงได้เลยวะ
โอ้เน็ต เออตอนนี้เป็นไง เน็ตช้า มาแล้วโอเคครับ เน็ตมันมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย มาแล้วมาแล้วโอ้โอเคครับ
ผมรอเพลง AI Lover พี่อยู่นะ
เฮ้ย เออเน็ตค่อนข้างจะมีปัญหาเล็กน้อยหน่อยนะ ฮัลโหลได้ยินไหม
คุณได้ยินครับ
เออในไร่เป็นไงบ้าง
เออ ผมรอเพลง AI Lover
เฮ้ย
พี่อยู่นะ คนไลฟ์ก็ได้ยิน แต่กระตุกสุดๆไปเลย
หน่อยนะ
<laughs> เดี๋ยวไลฟ์กระตุกคนเดียวพอคุณได้ยินครับ
เออ ไม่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 
น่าจะกระตุกคนเดียว ช่างมัน
น่าจะกระตุก กระตุกแล้วเนี่ยเพราะเนี่ยเน็ตดีแล้วล่ะรอบเนี้ย แปลก แปลกตาแปลกใจ โอ้โอเคโอเค อืมกระตุกอย่างนี้นี่เอง เออตอนนี้มันหายกระตุกหรือยังครับ
ลื่นแล้วครับลื่นแล้วครับ ลื่น
โอ้ดีดีดี เฮ้ยสวัสดีน้องหมาน้อยโอเคโอเค อืมกระตุกอย่างนี้นี่เอง เออ เออตอนนี้มันหายกระตุกหรือยังหมาน้อยดุ
ลื่นแล้วครับลื่นแล้วครับ ลื่น
โอ้ดีดีดี เฮ้ยสวัสดีน้องหมาน้อย
นี่เราสามารถได้ยินเสียงทับซ้อนกันในการเปิด live สอง live งั้นเหรอ คือแล้วสุดยอดสุดไปเลย
ประมาณนั้น
ไม่น่าลบมาครับทิ้งเลย แม่งเลย
กูไม่เข้าใจว่ากูจะเอาเกนชินไว้ในเครื่องทำไมไอ้ช่างมัน
อืมอืม
จงสุภาพ
เออ ผมรอ ผมรอAI lower เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้อง AI cover สิ
ไม่เอาเวอร์ซี่เลย หนึ่งตัวแล้วนะครับเนี่ยยายโรเวอร์เนี่ย
โรเวอร์
เอออันนี้เสียงดังหรือเปล่า หรือปกติ
เอ๊ะ
อันนี้ผมตอบไม่ได้
ให้ผมพูดนะคุณต้องทำตามตรงนะคุณต้องทำใจนิดนึงถ้าเกิดว่าคุณอยากได้คำตอบจากคอมเมนต์ก็คือคุณต้องรอ30วิ
ได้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 
ต้องทำใจนิดนึงเพราะว่าไอ้ YouTube มันจะตั้งเวลา cooldown ไว้30วิ น่าเศร้าสุดเลย กรุณาอ่านก่อนเล่นเกมให้ขึ้นมา7บรรทัดแต่ให้เวลาอ่านกู3วิ จะอ่านทันได้ไงวะ เชี่ยให้กูเข้าใหม่ขี้เกียจพิมพ์วะ
อันนี้เดี๋ยว
เบา ก็บอกก็
เบา เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าเบาเดี๋ยวปรับให้
เจอแล้วโว้ย